ปเราทําตายก่อนนกค่อยออกไปยิงต้องรีบตบเกรียงแตกเวยโอเคอีกคนเข้าตัวตายไปเลยเข็มนี่า เก็บไปหนึ่งโหดยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับเมมโหดในท่าแค้นคิดต้องชนะอย่างเดียวไว้รับคิดคิดต้องชนะคิดต้องได้สีวินน่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลัเราไปลุยกันเลยครับได้สีวิน อ้้งไดสากากบวกห้าเอ้ยบวกสี่หลุดในน้แรกั้แรกของดีครับเพื่อเป็นการไม่เสื่อวละเราไปลุยกันเลยครับเป็เข้าเขา เด็ดโดนไปหนึ่งดอกเขาลดไฟแล้วแต่แล้วแต่ได้หมดโอ้โสองแล้วมันจะมาเลยที่เดิมนทันเนี่ยออ เป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับเปนเดียวโอ้เรียบร้อยครับอโอ้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลย Sabat Taw, it goes to Camaray. Fire in the hole, fire in the hole, fire in the hole. Fire in the hole. In the hole. Oh. Defend this tower.